ยางรถยนต์สึกแค่ไหนต้องเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่เกิดเหตุ สำหรับยางรถยนต์นะครับ บริษัทผู้ผลิตยางแนะนำว่าเราควรเปลี่ยนยางทุกๆสามปี หรือเมื่อใช้งานครบระยะ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น กิโลเมตร ก็ควรเปลี่ยนยางแล้ว หรือถ้าหากดอกยางสึกมากนะครับ ความลึกของดอกยางเนี่ยเหลือต่ำกว่า สองถึงสาม มิลลิเมตร ก็ควรเปลี่ยนได้เลย เนื่องจากยางรถยนต์นะครับเราไม่ควรใช้ให้ดอกยางเนี่ยหมดไปเลย มันจะไม่ยึดเกาะถนน ไม่รีดน้ำนะครับ เวลาที่เราเบรกระยะการเบรกก็เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาเจอน้ำมันก็จะเกิดการลื่นไถลได้ง่าย ทำให้อาจเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง สำหรับตัวผู้ขับขี่เอง เราสามารถสังเกตการสึกหรอของดอกยางนะครับ ได้จากการดูที่บริเวณสะพานยางนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ให้เราสังเกตที่แก้มยางจะมีสามเหลี่ยมตัวนี้อยู่นะครับนั่นหมายถึงพิกัดของสะพานยางแล้วมองขึ้นมาตรงๆนะครับ เราจะเห็นตัวสะพานยางอยู่ในร่องของดอกยางเห็นไหมครับ ดอกยางด้านบนนี้นะครับ สะพานยางอยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ตัวสะพานยางนี้นะครับ ถ้าหากดอกยางด้านบนเนี่ยสึกลงไปเสมอกับตัวสะพานยางนะครับ แบบนี้แสดงว่าเราควรเปลี่ยนยางได้แล้วนะครับ เนื่องจากตัวสะพานยางเนี่ยความหนาอยู่ประมาณสองมิลลิเมตรนะครับ ไม่ควรใช้จนหมดนะครับ ลองดูนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ให้เราสังเกตจุดสามเหลี่ยมแบบนี้ หรือเวลาที่เราไปเข้าอู่เข้าศูนย์บริการนะครับ เขาจะมีการวัดขนาดดอกยางมาให้เรานะครับ อาจจะเหลือ ห้า มิล สี่ มิล สาม มิลนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า สาม มิลลิเมตรเมื่อไหร่แนะนำนะครับ เตรียมตัวเปลี่ยนยางได้เลย ให้เราดูนะครับ การแตกลายงาของดอกยาง การหลุดของดอกยางประกอบด้วย หากมันหลุดเยอะๆนะครับ อันนี้ก็แสดงว่ายางเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนได้เลย ส่วนรถใช้น้อยสายจอดนะครับ ที่มีอายุยางเนี่ยสามปีขึ้นไปแต่ดอกยางยังดีอยู่ ครูตั๋งอยากแนะนำแบบนี้ หนังยางเส้นนี้ ถ้าหากเราแกะออกมาใช้งานแล้วหนึ่งครั้งแล้วเอาวางไว้เฉยๆนะครับ อยู่ที่ประมาณสามปีนะครับ แล้วเรานำกลับมาใช้ใหม่ ทุกคนคิดว่านะครับ หนังยางเส้นนี้ตัวยางมันจะดีเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ แน่นอนว่าไม่ดีเหมือนเดิมแน่นอน อาจจะไปรัดแล้วอาจจะเกิดการขาดได้ง่ายแล้วนะครับ เนื่องจากตัวยางมันเสื่อมสภาพ ยางรถยนต์ก็เช่นกันนะครับ เมื่อสามปีแล้วเลยสามปีไปนะครับ ดอกยางมันยังดีอยู่ก็จริง แต่การยึดเกาะถนนการยืดหยุ่นของมันนะครับ จะไม่เหมือนเดิมแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงแนะนำว่าไม่ควรใช้งานเกินห้าปี และนะครับ ถ้าหากจำเป็นต้องเดินทางไกลนะครับ แนะนำควรเปลี่ยนยางก่อน และก่อนขึ้นรถใช้งานรถทุกครั้งนะครับ อย่าลืมมันเดินดูตรวจเช็คสภาพยางรถของตัวเองก่อนใช้งานเสมอ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ